นี่คือดวงสำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ และแวะชมและแวะดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก่อนอื่นพี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ เพื่อรับพลังงานดีๆไป พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะว่า ไพ่จะบอกสิ่งใดกับคุณ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะ พี่หมอจะเปิดให้สามใบนะคะ ตัวพี่หมอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะออกอะไรก็เปิดให้เห็นเห็นต่อหน้ากันแบบนี้เลยนะคะมาดูการตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำ ให้ดวงชะตาของคุณเกิดขึ้นในวันนี้ตามคำทำนายของไพ่ ชุดนี้ ใบแรกนะคะ ว้าว สี่เหรียญคุณจะได้เงิน โอ้ my god จะมีเงินเข้ามาวางแผนเรื่องการเงินสำเร็จ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินราบรื่น มีเงินเข้ามาอย่างอย่างแน่นอน ใครยื่นเรื่องเอกสารเรื่องการเงินสำเร็จ ใครรอคอยเงินได้เงิน ใครอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการปลดหนี้ตกลงเจรจาเรื่องการเงินวันนี้ราบรื่นและสำเร็จดี ว้าวไม่น่าเชื่อได้ไพ่อัศวินเหรียญคุณจะมีดวงโชคลาภด้วยนะวันนี้จากเลขทะเบียนรถแล้วก็ดวงโชคลาภจากดวงอุปถัมภ์คนรักแฟนหรือแฟนต่างชาติแดนไกลนะคะจะส่งเงินมาให้คุณคุณจะได้เงินจากดวงอุปถัมภ์แล้วก็คนรักในวันนี้นะคะแล้วก็เลขทะเบียนรถแม่ยานางให้โชคมีโอกาสได้อะไรแบบฟุกๆโอ้ my god ไม่น่าเชื่อเปิดไพ่มาทั้งสามใบคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คุณดวงดีคุณโชคดีมากๆอ่ะคุณก็เห็นใช่ไหมว่าพี่หมอสับไพ่เราก็เลือกให้เห็นเห็นกันแล้วคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆแต่วันนี้ได้ไพ่เหรียญทั้งหมดเลยสามใบคุณโชคดีสุดอ่ะวันนี้จะมีเงินเข้ามือคุณหก หกเหรียญเนี่ยเห็นไหม เงินเข้ามาในมือรอเงินได้เงินปรารถนาคาดหวังสิ่งใดเรื่องการเงินในวันนี้สำเร็จเรื่องการเงินในทุกๆเรื่องแล้วคุณดวงดีแล้วคุณโชคดีมากๆเรื่องการเงินในวันนี้นะคะสำหรับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่หรือยังไม่ได้ติดตามเพิ่งเห็นกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ถือว่านี่จะเป็นพลังงานของคุณและเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วรับพลังงานดีๆนี้ไปให้คุณโชคดีสำเร็จและร่ำรวยค่ะ